สวัสดีครับ ผมบาสธีรพัฒน์หมอกคำ ในวันนี้จะมาพูดถึงหัวข้อของการมีส่วนร่วมของประชาชนในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในพื้นที่เกษตรกรรมกึ่งอุตสาหกรรม ตำบลหนองชุมพลเหนือ อำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรีครับ โดยมีวัตถุประสงค์คือ หนึ่ง เพื่อศึกษาระดับของการมีส่วนร่วมของประชาชน สอง เพื่อพัฒนาการมีส่วนร่วมของประชาชนในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในพื้นที่เกษตรกรรมกึ่งอุตสาหกรรม เป็นการวิจัยแบบผสมผสานระหว่างวิจัยเชิงสำรวจโดยใช้แบบสอบถามกับกลุ่มตัวอย่าง และการวิจัยเชิงคุณภาพโดยใช้การวิจัยเชิงเอกสารนะครับ
มีวิธีดำเนินการวิจัยนะครับ หนึ่ง การนำแบบสอบถามไปเก็บข้อมูลเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพจากประชากรใน เจ็ด หมู่บ้านของตำบลหนองชุมพลเหนือ โดยแบ่งออกเป็น สาม ส่วน ดังนี้นะครับ
ส่วนที่หนึ่งเป็นข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถาม ส่วนที่สองเป็นคำถามเกี่ยวกับปัญหาพื้นฐานทางด้านสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นในชุมชน โดยเป็นคำถามแบบมาตราส่วนประมาณค่านะครับ ส่วนที่สามเป็นคำถามปลายเปิดเพื่อให้แสดงความคิดเห็นวิเคราะห์ข้อมูลโดยสถิติเชิงพรรณนา ได้แก่ค่าร้อยละ ค่าเฉลี่ย และค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ สอง จัดสนทนากลุ่มในประเด็นเกี่ยวกับปัญหาสิ่งแวดล้อม การมีส่วนร่วมของประชาชน ปัญหาและอุปสรรคต่างๆในการป้องกันและการรักษาสิ่งแวดล้อม ได้แก่ผู้นำระดับท้องถิ่น ผู้ใหญ่บ้าน กำนัน ผู้นำในกลุ่มชุมชน และผู้ประกอบการนะครับ สาม จัดเวทีกับกลุ่มผู้บริหารสมาชิกสภาองค์กรการบริหารส่วนตำบลหนองชุมพลเหนือ ในประเด็นปัญหาและแนวทางในการแก้ปัญหา และรวบรวมสรุปเป็นข้อเสนอ เพื่อการกำหนดเป็นนโยบายสาธารณะของชุมชนนะครับ สรุปผลการวิจัยและข้อค้นพบนะครับ เนื่องจากในพื้นที่ตำบลเป็นเขตพื้นที่สีม่วง มีโรงงานอุตสาหกรรมทั้งอุตสาหกรรมหนักและอุตสาหกรรมเบา สิ่งหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าประชาชนมีส่วนร่วมในการปฏิบัติก็คือนะครับ หลังจากได้รับผลกระทบจากมลพิษในอุตสาหกรรม เช่น กรณีพิษฝุ่นจากอุตสาหกรรมหินในอดีต ซึ่งปัจจุบันไม่มีการระเบิดหินแล้ว แต่โรงงานยังคงอยู่ ได้มีการร่วมกันในลักษณะกลุ่มอย่างไม่เป็นทางการ เพื่อคอยสอดส่องดูแลในพื้นที่ถึงกิจกรรมในอุตสาหกรรมดังกล่าว เป็นไปได้ถึงการดำเนินงานของโรงงานอุตสาหกรรมอื่นๆด้วย ทั้งนี้เมื่อมีประเด็นเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ชุมชนและหน่วยงานในท้องถิ่น พื้นที่จะเชิญตัวแทนจากผู้ประกอบการอุตสาหกรรมเข้ามาร่วมประชุมหารืออย่างสม่ำเสมอนะครับ เห็นได้ว่าจากการประชุมเกี่ยวกับเส้นทางจักรยานในพื้นที่ ซึ่งมีตัวแทนจากโรงงานอุตสาหกรรมหินเข้าร่วมให้ข้อเสนอแนะและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้วยเช่นกันนะครับ การอภิปรายผลนะครับ ด้านการมีส่วนร่วมนั้น จากผลสรุปวิเคราะห์ได้ว่า การมีส่วนร่วมของประชาชนในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอยู่ในระดับมาก ประชาชนมีความรู้ และสามารถให้ข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมในชุมชนได้ สามารถหาเหตุของปัญหาได้ โดยกลุ่มที่รวมตัวขึ้น และสอดส่องดูแลเพื่อแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นได้จากอุตสาหกรรมในพื้นที่ มีการรวมตัวกันเพื่อป้องกันปัญหา เช่น กรณีการลักลอบนำขยะมาทิ้งในพื้นที่ จะเห็นได้ว่าประชาชนมีความตื่นตัวค่อนข้างช้า เมื่อพิจารณาจากระยะเวลาที่เริ่มมีการร้องเรียนเข้าไป มีส่วนในการตรวจสอบปัญหา ซึ่งสามารถผลักดันให้เกิดการสร้างระบบไตรภาคีในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น ในงานวิจัยการมีส่วนร่วมเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมในการจัดการสิ่งแวดล้อม หรือการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมที่ผ่านมา จะพบว่าส่วนใหญ่เป็นการวิจัยเชิงสำรวจ ใช้ข้อมูลเชิงปริมาณในการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ อย่างไรก็ตามจะพบว่าการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในชุมชนของตำบลหนองชุมพลเหนือนี้ ชุมชนยังไม่ได้รับความรู้ที่เพียงพอและถูกต้อง เช่น ในประเด็นการคัดแยกขยะและหน่วยงานในพื้นที่ ยังไม่สามารถรองรับการดำเนินงานในส่วนนี้ด้วยนะครับ ข้อเสนอแนะของการวิจัยนะครับ หนึ่ง ประชาชนในชุมชนควรมีการรวมกลุ่ม และเพิ่มความเข้มแข็งของชุมชนในการตรวจสอบมาตรฐานและผลกระทบจากอุตสาหกรรมอย่างสม่ำเสมอนะครับ โดยหน่วยงานภาครัฐต้องมีการสนับสนุนเรื่องงบประมาณ และบุคลากรที่สามารถให้ความรู้แก่ประชาชนได้อย่างจริงจังต่อชุมชนนะครับ สอง หน่วยงานในท้องถิ่นและองค์กรการบริหารส่วนตำบลหนองชุมพลเหนือ ควรสื่อสารข่าวสารและให้ความรู้แก่ชุมชนอย่างสม่ำเสมอครับ สาม หน่วยงานท้องถิ่นควรมีการจัดการขยะ เนื่องจากชุมชนเป็นเขตอุตสาหกรรม ผู้คนที่เข้ามาอาศัยจากหลาย ๆ ที่อาจมีพื้นฐานการจัดเก็บขยะที่ต่างกัน จึงควรหาวิธีการรณรงค์ให้เข้าใจอย่างทั่วถึงนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ คือบทความงานวิจัยเรื่องการมีส่วนร่วมของประชาชนในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในพื้นที่เกษตรกรรมกึ่งอุตสาหกรรม ตำบลหนองชุมพลเหนือ อำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ผมบาสธีรพัฒน์หมองคำ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ